สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้ามื้อนี้เสียงดังแน่เด้อจ้าป่านี่มันอยู่ไกลเพิ่นนั่นแข่งรถมื้อนี้ มันห่างกันประมาณ เนี่ยเสียงรถดังดัง อันต้องใส่เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเราต้องใส่แบบสะท้อนแสงเนาะจ้ะเนาะนี่ อันมันก็ <laughs> ตั้งกองเขียง <laughs> ไม่เดี๋ยวไม่กระทิ่มตาดินี่ เสียงรถมันสิดังแน่เลยจ้าพี่น้องอุตส่าห์ฟังเอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นแข่งรถมื้อนี้ มาเจอเห็ดแล้วล่ะจ้า โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นแบบฝนแบบ ปล่อยๆจักหน่อยได้อจ้า อืมอารัมพบทก่อนจักหน่อยก็ <laughs> สิเก็บเห็ดเนาะจ้าเนาะ ต้องใส่เสื้อสะท้อนเนาะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวกลับกล่องเก็บเห็ดเลยเนาะจ้าเนาะ เจอแล้ว อือหือ แต่ว่าเป็นตาโอ้เป็นตาบลอดดอก มันอยู่ติดโอ้บลอดอีหลีดอกนี่ ดอกนี่บลอด โอ้ย อือหือดอกนี่รอดอยู่ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งดอกเด้อจ้าเนาะ นี่ ดอกงามอยู่นี่แต่ว่าดอกหนึ่งไปบ่รอดแล้ว เอามันจงมันไว้คือเก่า โอเคเดี๋ยวสิย่างต่อนะจ๊ะเนาะ เสียงแข่งรถ ดอกนี้สวยสวยอยู่จ้านี่ อืม <laughs> เจออีกดอกหนึ่งตั้งทู คอยไปนะจ๊ะเนาะ ย่างสะดุด นี่ดอกนี้ก็ ใหญ่จ้ะใหญ่บานแล้ว แต่สิไปทางเขาละเบิ่งทรง นี่ก็งามอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิตัดขาสองดอกนี้ก่อนนะ ไปหาบอนตั้งกล่องก่อน นี่สิตัดขาเห็ดให้เบิ่ง อันนี้มันสิเน่าบ่ โอ้เหลืองซามันเถอะ นี่มันเหลืองหน่อยหนึ่งอยู่จ้านี่ แต่พอเป็นหยังเขาก็ โอ้ โอ้เสียนดินอืมอืม เสียนดินจ้ะ เอามันออกอืม อืมโอเค ได้แน่ละ เสียนดิน เอากระตาเป็นทีตั้งขาจ้ะ อืมอันนี้ขาขาวจั่วเลย ตัดขาไปน้ำแล้วมันจังสะอาดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เออ เดินช่วงนี้มันสิมีเสียนดินหลายจ้ะ ตัดออกเลย อือ ตัวเสียนดินกระดึบกระดึบอยู่นี่ แย่งเสียนดินกิน โอเคงามอยู่ ได้อยู่จ้านี่ อืมโอเคนะจ้าเนาะ สองดอกนี่น่ารักน่ารักจ้า ถ่ายรูปกันเด้อจ้าแป๊บนึง อืมโอเค ดอกน่ารักดี อืม ก็สิเจอแต่จังซี่ล่ะช่วงนี้จ้ะ ไอ้ช่วงที่ <laughs> ไอ้ อิหยังก็ล่ะตัวอิหยังก็ล่ะ ตัวอันนั้นมันมากินน้ำนะจ้ะ นี่ดอกมันก็สิเป็นแว่งแว่งวังวัง ตัวทากมันมากินน้ำ โอ้ยเสียงรถดังดังเลยเด้อจ้ะ เพิ่นแข่งรถเนาะมาอยู่ไกลเพิ่นแข่งรถซะแล้วมื้อนี้ มีแต่ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวมาแข่งรถ เมื่อดอกนี่ตะฮักตะฮักตะมุอยู่ สองดอกนี่มึงเนี่ย ตัวท่ากินจนว่า เดี๋ยวสิตัดขาก่อนนะจ๊ะเนาะ ดอกก็สิเจอแต่ประมาณว่า โดนนั่น โดนตัวทากแทะ แทะจังสิละจ้ะ เอามีรถมา <laughs> รถก็สิว่าอีนี่มานั่งเก็บเห็ด <laughs> อยู่นี่เนาะสิว่า โอเคนะจ๊ะรถไปแล้ว <laughs> ดอกตาหาคือกันนี่จ้ะตะมุ เดี๋ยวสิไปตัดขาพร้อมกันได้สองดอกนี่ สิย่างไป หาเห็ดป่าเก่าวนไป เอาบ่แมนบ่ล่ะนี่ เอาแมนนี่ตัวนี้ มันคือดอกน้อยแท้ โอ้ตาฮักตาฮักดอกนี่ <laughs> น้อยก็น้อยใหญ่ก็ใหญ่พะโล้น้อยก็น้อยพะโล้ เดี๋ยวสิตัดขาเลยนะจ๊ะ เจอสองดอกจ้ะอยู่ข้างกันนี่ล่ะ นี่ ตะมุตะมิมือนี่ เจอตะมุตะมิมือนี่ ดอกนี้ยังสวยเลยจ้ะ โอ้โอ้มือ โอ้อันนี้ก็ ขาล้างการขาสิเน่าแล้วบุนี่ โอ้ โอ้ โอ้ขาเบิ่ง หลุดผุกๆอันนี้แฟนเรา สองดอกนี่แฟนเราเก็บมาให้เราเห็น อือ ไอ้แมงกุดกี้มากินอีกแล้วจ้ะ ขามันก็สิเลยเป็นสิ แมงกุดกี้เริ่มมากินแล้ว เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ใส่แวบๆย่างไปเบิ่งก่อนแม่นบ่ ว่าให้ละ แน่ อันนั้น นี่ ตุมุอยู่ ตุมุตุมุกำลังพ่นดินขึ้นมา เอ้า อันนั้นแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน คือตุมุขึ้นอีกโอ้ยแม่นอยู่บ่นี่ตา ตาแหงบ่ดีอันนี้แม่นบ่ อันนี้บ่แม่นอันนี้มันเห็ดเห็ดน้ำหมากจ้ะ ไผหวาน เห็ดน้ำหมากก็เริ่มขึ้น บ่ อ๋อโอเคทัก ดอกมื้อนี้ดอกตุมุติมิ น่ารักเลย ตุมุติมิ แม่ ไซส์มินิแต่น่ารัก เห็ดมื้อนี้เปียกเปียกเพราะว่าฝน ลงเม็ดจ้ะโอเคเนาะจ้ะเนาะ โอ้ลายยุ่งด้วยจ้ะ กล่องโอ้โอ้ โอ้ยยุงก็ได้หลายอีหลีมื้อนี้ มันมีฝนบางดอกนี่ก็งาม อืมขาวดอก ขาวงามดอกนี่ ถ่ายรูป <laughs> ตั้งนิ่งๆคือถ่ายรูปอย่างเดียวจ้ะ เพราะมันหยังดอก ตั้งนิ่งๆคือถ่ายรูปอย่างเดียว แอบถ่ายก่อน โอ้ยดอกนี่ไหม ปะโทปะทังอะละมังโอ้ โอ้ นี่ก็ใหญ่อีกเลยจ้ะ โอ้ย เห็นแต่ว่าอันนี้ ไอ้ตัวนั่นนะ แมงกุดจีนมากินอีกแล้วจ้ะมึงเนี่ย สั่งแมงกุดจีแห้งเถอะเนาะมากินจนขา โพงหมดจน คุณน่ะขาโพงหมด โอ้ยสั่งแมงกุดจีแต่แข็งแข็งขายังแข็งอยู่จ้ะ ว่าเป็นยัง แมงหนาเทศกาลแมงกุดจีออกมากินละ โอเคนะจ๊ะ ว่าฮิตตะดู โอเค เบิ่งดอกนี่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดด้วยนะ เฮ็ดด้วยนะเบิ่ง โอ้ย งามงามอีหลี แต่ว่าขาสิไปรอดบ่บุ ต้องพิสูจน์ อ๋อก็ได้พอได้แต่ว่าขามันสิกลวงๆนิดนึง อ๋อ ก็ถือว่างามอยู่ อืม แฟนเราเห็นใส่แล้วไปก่อน โอ้ยตุมุอยู่นี่ ตุมุสองดอกสามดอก ตุมุสี่ดอก ดอกน้อยๆสี่ดอก ตุมุติมีอยู่จ้ะ นี่ โอ้ยน่ารักน่ารักบ้างเนี่ย อืม นี่อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ขายาวๆนี่อีกอันหนึ่งขายาว โอ้ยขายาวยาว <laughs> ขายาวงามจังหากอุ้ย เอา มางามเถอะล่ะเนี่ย งามงามจ้ะ ขายาวไข่ว่านขายาว เบิ่งสองดอกนี่จ้ะ อืม แฝดอีกแล้ว แฝดสยาม กลุ่มนี้สี่ดอก อือฮึ นี่โอเคนะจ๊ะเนาะ โอ้ยงามงามอลังการนี่ บ่ได้มาป่า มือหนึ่งเนี่ยพี่น้องมันขึ้นอย่างเร็วเลย เนี่ย จนสิเฒ่า ขึ้นปั๊บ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  ลม บ่ได้เข้าป่ามือหนึ่งนะนี่ นึง โอ้ยเราเบิ่งอันนี้ <laughs> เอาโอ้ยอีหยังคือมาตะหักแท้ละโอ้ยเรื่องนี้ขึ้นมาเอา เอาเห็ดเผิงขาลายขึ้น ดอก <laughs> ดอกใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่หน่อยก็น้อยโพด ตัดทำความสะอาดไปโอ้ยดอกนี่ไงโอ้ยงามนี่จ้ะ เบิ่งสิเบิ่งเห็ด <laughs> ดอกนี้ตาฮักตาฮัก โอ้ย ตาฮักคักตาฮักแม่แถวนี้ เดี๋ยว วางไป แฟนเราเห็น แล้วมอใจเราเห็นเราก็อยากเก็บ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 เร่งสินะแต่เฮาก็บอกว่าอย่าเพิ่ม เดี๋ยว ให้ฉัน ไปถ่ายก่อนมาสิถ้าเห็นอยู่ใส่กะสัน
Det var måla.
หูมองงา ทัวเทรีย อุ้ยสามดอกแล้วจ้ะ โอ้ยสี่ดอกฟรีละ
Mm. Då är det bara den första som är fin.
อ๋อ นี่จ้ะ อันนี้ก็งามเยอะ ขายาวอีกแล้วโอ้ยเห็ดมือนี่งามงาม เบิ่งอันนี้เบิ่ง ขายาว โอ้ย โอ้ดอกนั่นก็จังเป็นสลบแล้วเนาะเนาะ ดอกนี้ก็สิบ่ได้แล้วล่ะ เอ้ยดอกนี้เห็นไหม เบิ่งตัวทากินมัน เอ้ย เดี๋ยวเอาหาดอกจ้ะ นี่เอ็นทิน โอ้ย เออ โอ้ยตัวทากนี่หลายอีหลีเนาะอืม นี่ดอกนึง เออเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดขายาวๆจ้ะเบิ่งไหม ป๊าดดอกนี่ไหม ก็มาโทษประทังแท้โอ้ โอ้ เฒ่าแล้ว เอาแตะขาละขามันยังแข็งแข็งอยู่ อืมมันเป็น รังผึ้งมันอ่ะ เฒ่าแล้วจ้ะสิตะปาดเอาแตะขามัน อันนี้ก็จน โอ้อันนี้ก็งามงามจ้ะพวกนี้ เออ เจอดอกหน่อยน้ำจ้ะ แม่นบ่ล่ะ โอ้แม่นอยู่ <laughs> ขายาวจนว่าขาบ่อวบจนว่าคิดว่าบ่แม่น อืม เฮ้ย อืม นี่จ้ะ โอ้ยดอกนี้ดอกงามนี่นี่ก็งามขาว อืม ดอกนี้ไงคือสิขึ้นล่านี่ โอ้ สภาพเฮ็ดมื้อนี้ เต็มตะกะตาแล้วพี่น้องเห็ดมื้อนี้ เพิ่นว่าคือบ่ถ่ายให้เบิ่งเห็ดเที่ยแหน่ว่าซั่น เต็มกะตาหิว พายเซ่กลับบ้านทุกมื้อย่างไป หา ฝรั่งฝรั่งเห็นหยังวุ้นน่ะ ฝรั่งเจออะไร เจออะไรเจออะไร Vad heter svamp? อือฮะ
Där. Där.
เห็ดหมวกส้มจ้ะ เจอเห็ดหมวกส้ม เห็ดหมวกส้ม โอ้ย หัวไม่ขีดนะจ้ะ โอ้ขายาวยาว เออ อือฮึ What the
Lite liten.
อ๋อ กินนิดหน่อยเองจ้ะ อู้นอย่าอย่าเสียเด่นออกซะ โอ้ โอ้ยตั้งคุมโมอยู่ ตั้งหมวกแดง หมวกแดงลมลมแห้ง มื้อนี้ก็อากาศเย็นเย็นจ้ะ หมวกแดงหมวกแดง อู้ขายาว นี่ละกลุ่มหนึ่งจ้ะ อันยุกเลาะเห็ดแค่เพิ่ง นี่ โอเคนะจ๊ะเนาะ